เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีด้วยชาวแฟนเกม Arknights Endfield กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ผมพลาดในช่วงต้นเกม ซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆครับ และที่สำคัญถ้าผมรู้เร็วกว่านี้ ผมจะประหยัดเวลาในการเล่นเกมนี้ได้อย่างมหาศาลกันเลยทีเดียว จะมีอะไรกันบ้างนั้นก่อนรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคกันเพื่อนสำหรับเรื่องแรกเลยนะครับที่ผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับจะต้องโฟกัสและก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนั่นก็คือการเดิน quest up level รัวๆนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการเดิน quest ในช่วงเริ่มต้นนะครับหรือว่าภารกิจที่ตัวเกมมีอะไรให้เราทำเนี่ยมันจะมี quest ที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้เวลาในการเล่นนานมากๆครับซึ่งใน Day 1แนะนำว่าควรโฟกัสเดิน quest ไม่ว่าจะเป็น quest หลักและก็ quest รอง และนอกจากนี้ครับในกรณีที่เราเดิน quest ไปครับก็แนะนำว่าพื้นที่ต่างๆ หรือว่า map ต่างๆ ที่เราไปถึงเนี่ยถ้าสามารถปลดพื้นที่ไปพร้อมๆกันด้วย ก็จะดีมากๆครับเพราะว่าในส่วนของการทำ quest รองหรือว่า quest อื่นๆ หรือจะไปฟาร์มทรัพยากร มันจะทำให้เราสามารถ warp ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลานะในกรณีที่แบบเอ้ยเนี่ย ผมจะไปจุดต่างๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆเจอเสาพวกเนี้ย สามารถปลดได้เลยนะครับแบบนกฮูกอะไรพวกเนี้ยพยายามไปคุยไปคุยแล้วก็ไปปลดไว้ในกรณีที่เราเดิน quest ซึ่งแต่ละพื้นที่ครับมันก็จะมีหลายทางมากเลยนะฮะนี่ทางเข้าหุบเขาเนี่ยก็จะมีพวกนี้ แนะนำปลดครับเวลาแบบเอ้ยสมมติเรามีภารกิจตรงนี้ครับเราสามารถกด teleport อย่างเงี้ยไปได้เลย มันจะช่วยประหยัดเวลาในการเล่นของเราในวันที่ 2 วันที่ 3 ได้เยอะพอสมควร และที่สำคัญครับถามว่าทำไมเราจะต้องรีบเดิน quest เพราะว่าถ้าเราเดิน quest ไปจนตันใช่ไหมมันจะมีภารกิจที่จะต้องให้ในส่วนของเลเวลพลังงานของเรานะครับหรือว่าเลเวลตัวละครของเรานี่แหละให้มันสูงขึ้นซึ่งเลเวลบัญชีเนี่ยเราดูตรงนี้ครับนี่ E4 อันนี้ก็คือเลเวลบัญชีของเรานะครับยิ่งเลเวลบัญชีของเรายิ่งสูงครับมันจะปลดล็อกหลายๆอย่างได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ปลดล็อกพลังงานต่างๆนะครับแล้วก็จะมีจุดฟาร์มต่างๆ ที่จะปลดล็อกตามมา ซึ่งในส่วนนี้จัดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากๆครับตัวเกมเป็นเกมที่เน้นการเดินเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีระบบที่จะต้องทำแบบละเอียดยิบย่อยเยอะมากๆ ในช่วงวันแรกโฟกัสแค่อย่างนี้ก็พอครับ ในส่วนของพวกการสร้างโรงงานตัวเกมจะมี quest สอน แต่เรายังไม่จำเป็นที่จะต้องเจาะลึกในตอนนั้นนะครับเราเล่นในส่วนของการดันภารกิจตรงนี้ไปก่อน ถ้าเราทำตรงนี้แล้วไปทำโรงงานด้วย บอกเลยครับว่าทั้งวันก็คงไม่พอนั่นเองนะครับ อย่างต่อมาครับ อย่างที่ 2 นั่นก็คือกาชาในช่วงต้นเกม หลายๆคนเมื่อเราเข้าไปครับเอ้ยแบบพี่ผมอยากจะสุ่มกาชาตัวละคร ผมอยากได้ตัวละครในช่วงเริ่มต้น ตัวเกมจะมีระบบการการันตีตัวละครให้กับเพื่อนๆอยู่แล้ว เพียงแค่เพื่อนๆสุ่มครบ 40 roll นะครับหรืออาจจะออกก่อนนั้นก็ได้แล้วแต่ดวงเนาะและก็จะมีในส่วนของตู้ rate นะครับผมและที่สำคัญตู้สุดท้ายก็จะเป็นตู้ถาวรนั่นเอง ซึ่งทั้ง 3 ตู้ครับมันก็จะมีระบบการการันตีกาชาที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นตู้ผู้เล่นใหม่ สุ่มได้ก่อนหรือว่าหลังยังไงคุณก็จะได้ตัวละครแน่ๆนะ1ตัวนะครับที่เป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งแต่ละตัวก็จะเก่งในรูปแบบต่างๆเนาะแล้วก็วันที่ 3 ของตัวเกมจะมีการแจกตัวละครในส่วนของน้องอาดิเลียนะครับอันนี้ให้กับเราแน่ๆ1ตัวก็จะมีกล่องอาวุธด้วยให้กับเรา และตู้ Pick Up ที่หลายๆคนรู้สึกว่าเอ้ยพี่เราจำเป็นที่จะต้องสุ่มหรือเปล่าสำหรับตู้ Pick Up ครับคุณจะต้องเข้าใจกันอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตัวเกมจะมีระบบการการันตีกาชานะครับก็คือแต่ roll แรกจนถึง roll ที่ 120 ซึ่งถ้าสุ่มในช่วงก่อน 80 นะครับคุณจะสุ่มใน rate กาชาปกตินะครับตาม rate Pick Up ของตัวละครเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของแบบ รายละเอียดการได้รับตัวละครนะครับผมว่าเอ้ยเนี่ยตัวละครตัวนี้มี rate การออกกี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากเกินไปแล้วนะครับตัวเกมจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ทุกๆการสุ่มเนี่ย 5% ครับเพื่อเพิ่มโอกาสที่คุณจะออกตัวละครที่เป็น 6 ดาว ที่มีโอกาสออกประมาณ 0.8000% แต่ยังไม่ได้การันตีตัวนะ แล้วก็การันตีตัวสุดท้ายที่แบบแน่ ๆ เลยก็คืออยู่ที่ 120 roll นี่คือการการันตีตัวหน้าตู้ แต่เพื่อนๆจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการดอง roll ไว้ไปตู้ต่อไปครับ ถ้าสุ่ม 1 ใน 79 จะสามารถดองได้ แต่ถ้าเกิน 79 ครั้งขึ้นไปครับ มันไม่สามารถดองได้นะครับ เพราะตู้ใหม่มามันจะ reset เป็น0ทันที ทำให้เวลาเราจะสุ่มกาชาจริงๆเพื่อนจะต้องดูด้วยว่า ในระหว่างการสุ่มของเราเนี่ยในช่วงแรกเราได้เลยหรือเปล่า ถ้ายังสุ่มแล้วไม่ออกนะครับและใกล้ถึงให้ทำการหยุดไว้ก่อน รอตู้ต่อไปค่อยสุ่ม และที่สำคัญเพชรภายในเกมหายากมากๆ และก็ใช้ทรัพยากรในการสุ่มที่ ค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้ก็เลยแนะนำว่าไม่จำเป็นไม่ต้องรีบนะครับผมถ้ามีใบหนึ่งก็ลองสุ่มใบหนึ่งที่เป็นใบฟรีไป อาจจะออกแต่ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ สุดท้ายแล้วตัวเกมถามว่าจำเป็นที่จะต้องรี ID ไหมไม่แนะนำเลย เพราะว่ามันใช้เวลาในการเล่นที่โคตรจะนานพอสมควรเลยนะครับผม อันนี้แค่ระบบแรกเท่านั้นนะ อย่างต่อมาครับในส่วนของหัวข้อที่ 3 ครับผมนั่นคือการจัดทีมของเรานั่นเองนะครับสำหรับการจัดทีมในช่วงเริ่มต้นนะครับ ก็สามารถจัดทีมได้หลากหลายมากๆเลย ถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับหรือว่าทีมสายฟรีจริงๆสามารถจัดเป็นทีมแบบไหนได้บ้าง ถ้าเป็นทีมสายฟรีจริงๆผมก็จะแนะนำเป็นทีมเบื้องต้นที่ตัวเกมแจกในช่วงแรกทุกตัวเลยนะครับก็คือตัวหลักของเรานะครับผมนี่แอดมินเนาะแล้วก็ตัวที่ตัวเกมแจกตัวที่2ครับก็จะเป็นน้องสายฟ้า ซึ่งทั้ง2ตัวละครนี้มันสามารถ combo กันได้นะ อันนี้ไว้ขัด skill ได้จากสถานะไฟช็อตเนาะอันนี้เป็น damage กายภาพนะครับแล้วก็ตัวที่ 3 ที่ตัวเกมแจกครับก็จะเป็นน้องตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ damage กายภาพเช่นเดียวกัน และตัวสุดท้ายครับก็คือตัวแท้งน้องน้ำแข็ง ตอนนี้ของน้องสโนไซอ่ะใครที่ pre-regis นะครับก็จะได้ตัวน้องพร้อมกับอาวุธ ซึ่ง เก่งนะครับผมเพราะว่าตัวเราต่อให้เลือดน้อยนะครับหรือว่าใกล้ตายน้องจะสามารถใช้ skill เพื่อมาฟื้นฟูให้กับตัวหลักของเราได้ เพื่อนๆสามารถเล่นทีมทำนี้ได้เลย ใครที่เป็นสายดองกาชารอตัวที่อยากได้จริงๆ หรือว่าไม่ได้สนใจตัวเนี้ยสามารถเล่นเซตทีมแบบเนี้ยไปได้ยาวๆเลยนะครับมันช่วยให้เราเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าเล่นไปสักพักครับตัวใหม่มานะครับหรือว่าตัวน้องที่มีการแจกเนาะน้องก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้ ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมอยากได้ support เพิ่มนะครับก็เปลี่ยนเลยนะครับเอาตัวนี้ลงมา ปุ๊บลงมาเปลี่ยนได้ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งครับก็คือตัวการันตี อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าเพื่อนๆจะได้ตัวละครอะไร ถ้าได้เป็นตัวธาตุไฟก็สามารถเอาเป็นตัว damage เป็นแท้งได้นะครับ ถ้าเป็นตัวกายภาพก็สามารถไปได้ ขึ้นอยู่กับว่าทีมตัวละครที่เพื่อนจะได้ในช่วงแรกเนี่ย มันจะเป็นตู้การันตีตัวไหนออกมานั่นเอง แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหม มันเล่นได้หมดนะครับ แต่แต่ละตัวละครมันจะ combo แต่ละแบบที่แตกต่างกันก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดทีมแบบไหน สามารถเล่นแบบนั้นไปก่อนได้ เพราะสุดท้ายแล้วเวลาที่เราจะต้องลงไปครับ มันไม่ใช่อยู่ที่การปั้นทีมตัวละคร มันคือระบบโรงงานของเรานั่นเองนะครับ อย่างต่อมาครับ อย่างที่ 4 นั่นก็คือ อย่าเพิ่งเอาพิมพ์เขียวถ้ายังไม่ปลด skill tree ถามว่าทำไม อย่าเพิ่งเอาพิมพ์เขียวนะครับ อาจจะต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวเกมมันจะมีระบบศูนย์กลางโรงงานของเรานะครับ ซึ่งเป็นระบบโรงงานที่เราสามารถอัพขั้นขยายต่างๆได้นะครับ นี่จะเป็นโรงงาน ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่ที่แคบนะครับ ซึ่งเราสามารถขยายได้ และเวลาเราทำเสร็จปุ๊บ เราอยากจะแชร์พิมพ์เขียวครับ เรากดตรงนี้ครับ มันจะพิมพ์คำว่าพิมพ์เขียว เป็นพิมพ์เขียวที่เราสามารถนำไปแชร์ให้กับคนอื่นได้นะครับ ผมแบบนี้ แบบแชร์ลงกลุ่มนะครับ เพิ่มพิมพ์เขียวใหม่ หรือว่าอยากจะแชร์ให้คนในกลุ่มนะครับหรือว่าแชร์ให้เพื่อนว่าเอ้ยเพื่อนเราทำโรงงานเสร็จแล้วนะครับเราแชร์ โรงงานของเรานะครับ แบบส่งออกไปข้างนอกนะครับ หรือเราไปเอาพิมพ์เขียวของคนอื่นที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็มีคนแจกพิมพ์เขียวค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ในส่วนนี้ถามว่าทำไมถึงยังไม่แนะนำให้รีบทำในช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าการปลดพิมพ์เขียวของแต่ละคนครับ ถ้าคุณไปเอาของคนอื่นมาเลยเนี่ยเขาอะปลดไปไกลกว่าเรานะครับ แล้วก็ถ้าเราเอามาปุ๊บ คุณอย่าลืมว่าระบบตัวเกมมันจะมีในส่วนของ skill tree นะครับที่เป็นขั้น 1 ขั้น 2 แล้วก็ขั้น 3 บางคนเขาปลดไปถึงขั้น 3 มาแล้วนะฮะ แต่เรายังไม่ได้ปลดเลย เวลาเราเอามาปุ๊บ มันไปไม่สุดนะครับ แล้วมันจะทำให้ระบบโรงงานเราพัง แล้วเราก็ต้องใช้เวลาในการแก้ไขเนี่ยที่ค่อนข้างนาน บางคนก็รู้สึกว่า เอ้ย งงว่า เอ้ย เอา อันนี้มันยังไง อันนี้คืออะไร อันนี้มันจะค่อนข้างงง ซึ่งช่วงแรกโฟกัสการทำ skill tree ให้ครบก่อน แล้วเราทำโรงงานของเราตามสไตล์ของเราเลย ตัวเกมมีการสอนการทำเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ ว่า เอ้ยเนี่ย ทำยังไง หาจากไหนนะครับ ก็คือเรียนรู้ ที่ตัวเกมสอนในช่วงเริ่มต้นไปก่อนนะครับ เนี่ยต่างๆเนี่ยตัวเกมสอนทำตามไปก่อน จัดแบบตามสไตล์ของเราเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแบบโรงงานเรามันจะไม่สวยไม่เป็นไรครับ สวยไม่สวยไม่เป็นไร เอาให้เสร็จนะครับ แล้วก็ไปให้ไกล แล้วพอเราไปได้ไกลปุ๊บ เราค่อยไป Copy ในส่วนของ Skill Tree ตามหลังก็ยังไม่สายนะครับ ผมที่เป็นแบบ พิมพ์เขียวสำหรับใครที่แบบจัดโรงงานสวยๆเนี่ยก็ค่อยก๊อปตอนนั้นก็ยังไม่สาย แนะนำว่าโฟกัสในช่วงของแรกๆเนี่ยทำให้เราเข้าใจระบบได้ง่ายขึ้นก่อนจะทำให้เราสามารถปลดล็อกฟังก์ชันอื่นๆได้อีกมากมายนั่นเองครับและอย่างสุดท้ายครับผมนั่นก็คือการสำรวจพื้นที่ต่างๆนะครับนี่สำรวจพื้นที่ต่างๆ แล้วก็การใช้ การบริหารพลังงานต่างๆ ที่ตัวเกมมีให้กับเรา เพราะว่ามันจะมีพื้นที่ต่างๆที่เรายังไม่ปลดนี่ครับผมแล้วก็มีจุดที่สำคัญๆหลายๆจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดแร่แล้วก็จะเป็นการ ฟาร์มต่างๆนะครับนี่พวกเนี้ยจะต้องไปทำการตามเก็บนะครับมัน refresh กี่ชั่วโมงกี่วัน อย่าลืมไปตามเก็บตรงส่วนนี้กันด้วยนะครับจะมีผลต่อการพัฒนาตัวละครนะครับผมซึ่งตัวละครของเราเนี่ยถ้าเราพัฒนานะครับมันก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมก็จะเป็น status อยากจะอัพขั้นก็จะต้องไปทำการหาวัตถุดิบมาทำการปลดอาวุธก็สามารถปลดได้นี่อันนี้ก็ปลดได้ เห็นไหมมีเห็ดมี ทรัพยากรนะครับแล้วก็พลังงานต่างๆเนี่ยเห็นไหมปลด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 พวกเนี้ยตัวละครของเราเนี่ยก็จะเก่งได้มากขึ้นในอีก step หนึ่งนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับระบบที่ผมเอามาพูดถึงในสิ่งที่ผมพลาดไป ซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นสิ่งที่ควรทำช่วงแรกๆอย่างมากเลยนะครับโฟกัสประมาณนี้ไปก่อน และเราพอเข้าใจแล้วเราค่อยทำการปลดระบบอื่นๆเพิ่มเติมตามหลังก็ยังไม่สายนะครับผมก็หวังว่าใน part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ไว้ใน part ต่อไปเราจะมาเจาะลึกในระบบอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ